สวัสดีครับ ผมสเปนซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันศุกร์ต้อนรับเดือนใหม่นะครับหนึ่งเมษายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลน่าสนใจเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับพระเอกหลักกลับมาอยู่ที่ฟุตบอลสโมสรของยุโรปนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสามคู่ผมจะโฟกัสไปที่สามลีกนะครับที่น่าสนใจนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ลีกใหญ่นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นการเจอกันระหว่างยูเนียนแบรินเปิดบ้านพบกับโคโรนคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสองทีมที่รุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้านะครับอย่างไรก็ตามครับผลงานช่วงหลังของยูเนียนแบรินตั้งแต่กลับมาเตะกันต่อครึ่งซีซั่นหลังผลงานพวกเขาตกลงไปอย่างชัดเจนครับการที่ทีมเนี่ยขายสองแข้งตัวเก่งอย่างมาวินฟรีดิชกองหลังรวมถึงมาร์คูเซ่กองหน้าตัวนี้ครับส่งผลให้เกมรับกับเกมรุกเนี่ยแย่เป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่เจอกับทางโคโลนะครับซึ่งฟอร์มช่วงหลังสวนทางนะครับดีขึ้นมาเยอะมากนะครับแท็กติก สี่ หนึ่ง สาม สอง ของเทรนเนอร์สเตเฟนเบลกาดคู่กองหน้าอย่างอองโตนี่โบเดสจับคู่กับเซบาสเตียนแอนเดอร์สันเล่นกันเข้าขาลงตัวนะครับรวมถึงแถวสองจากพวกยานทินมันมาร์คอูดโฟเรียนคายเนี่ยต่างอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับเช่นเดียวกับตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับช่วงหลังครับคู่เซนเตอร์อย่างทิโมฮือเบอร์จับคู่กับรูคากีเรียนมีความเหนียวแน่นลงตัวมากขึ้นตอนนี้ครับผมมองว่าแพ้บ้านเนี่ยเล่นกันแบบมั่นใจนะครับแล้วก็เรื่องของการยืนระยะความแน่นอนมีมากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่ยูเนียนแบรินนะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับไม่ต้องคิดเยอะแน่เชียร์สองหน้าของทางแพะบ้าโคโลนะครับมองว่าชั่วโมงนี้จะไม่แพ้กับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลลองเชียร์ทางโคโรนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกาสามเยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเมดเพนเปิดบ้านพบกับเวเฮนวิสบาเดนครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสองทีมที่อันดับและฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันมากนะครับโดยกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เวเฮนนะครับบวกมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะลอยตัวอย่างเป็นทางการแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลที่รู้แล้วรูปเกมเนี่ยไม่หนีห่างกันมากแล้วก็เชื่อว่าผลจบลงด้วยผลเสมอเนี่ยมีโอกาสมากสุดเพราะฉะนั้นครับเชียร์สองหน้าของทางเจ้าบ้านเมดเพนครับมองว่าวันนี้จะมีหนึ่งแต้มในบ้านได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพสกอตแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างกีนอกมอร์ตันเปิดบ้านพบกับทาง คิวมานอนนะครับกินออกมอตันตอนนี้สถานการณ์เกือบจะลอยตัวนะครับและผลงานช่วงหลังเนี่ยเล่นกันแบบไร้แรงจูงใจนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางจ่าฝูงครับคิวมานอกซึ่งตอนนี้ฟอร์มเนี่ยดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็เรื่องของแรงจูงใจมีเยอะกว่าเนื่องจากตอนนี้พวกเขาต้องการลุ้นแชมป์เพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ชิพลีกสูงสุดครับแม้นอกบ้านพวกเขาเนี่ยจะค่อนข้างไม่นิ่งครับแต่อย่างนะครับเรื่องของแรงจูงใจแล้วก็การยืนระยะดีกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนครับคิวมานอกเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับคู่นี้ครับแนะซื้อใจบอลลุ้นเลื่อนชั้นมองว่าคิวมานอกมีโอกาสกินเต็มด้วยการบุกเก็บสามแต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางคิวมานอกนะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันศุกร์ครับเชียร์โคโรนเชียร์เมเพนและเชียร์คิวมานอกนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ